ผมจะสู้เพื่ออนาคตเฮาป็อกบา โย่นี่ก็เสียงของโด้ซี่เป้ อยากดูบอลแบบสดจัดๆชัดๆทั้งใจ ไม่ต้องเสียรายเดือน ที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ที่เห็นในโลโก้ ก่อนบอลเตะ เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ บางคนก็สงสาร บางคนก็สมน้ำหน้า ก็พี่ป็อกบาโดนลงโทษแบนแน่นอนแล้ว สี่ ปี จากคดีใช้สารกระตุ้น ตัดสินโดยองค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของอิตาลี คนที่เสียดายก็น่าจะเป็นพวกที่ชื่นชอบในพรสวรรค์ของป็อกบานั่นแหละ เพราะถ้าพูดแบบเป็นกลางช่วงพีคๆพี่แกก็คือยอดมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องที่สุดของวงการฟุตบอลเหมือนกัน ไม่งั้นแมนยูจะยอมทุ่มเงินระดับเกือบร้อยล้าน ดึงแกกลับมาเล่นให้อีกครั้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดเหรอ หลังจากที่เคยปล่อยให้กับยูเว่ไปแบบฟรีๆช่วงเป็นดาวรุ่ง แต่พอมาอยู่แมนยูรอบสองเนี่ย กลายเป็นว่าออกลีลาเต้นมากกว่าลีลาในสนาม ตัดผมบ่อยมากกว่าตัดเกม แถมมีปัญหากับมูรินโญ่อีก จนละมูบอกว่านักเตะคนนี้นี่แหละ คือไวรัสที่จะทำให้สโมสรแมนยูเละเทะแน่นอนก่อนที่แกจะออกจากตำแหน่งไป สุดท้ายก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เริ่มทำตัวมีปัญหาและย้ายออกไปอยู่ยูเว่เหมือนเดิม สรุปผลงานไม่มีอะไรที่น่าจดจำในสีเสื้อแมนยูเลย พอมาอยู่ยูเว่กะว่าจะกลับมาปล่อยของเหมือนเดิมให้แฟนผีแดงนั้นเสียดายที่สาปส่งตามหลังมา แต่กลายเป็นว่าเจ็บจนไม่ได้ลงสนามอีก ย้ายมาก็เจ็บเลย จะหายจะหายซ้อมก็เจ็บอีก พอได้ลงสนามก็เจ็บอีก เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนจนต้องพักรักษาตัวฟื้นฟูร่างกาย แต่ไม่รู้ว่าไปฟื้นฟูร่างกายอีท่าไหน จนโดนสุ่มตรวจเจอสารกระตุ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปีก่อน ทั้งๆที่มีชื่อเป็นตัวสำรอง พอตรวจเจอปุ๊บก็โดนสั่งแบนชั่วคราวก่อน ก็พยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเผลอไปกินไปดื่มอะไรมาหรือเปล่า โดยที่ไม่ได้เจตนา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพิสูจน์กันอยู่นาน วันก่อนก็ได้ข้อสรุปมาว่าผลการตรวจซ้ำพร้อมกับหลักฐานที่ยืนยันไม่ได้ทำให้ป็อกบาผิดจริง จนโดนแบน สี่ ปี จากองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของอิตาลี ตอนนี้ป็อกบาก็อายุ สามสิบ แล้ว คิดดูนี่คือช่วงสุดท้ายของอาชีพนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่กำลังต้องกอบโกยรายได้ในอาชีพเพื่อไปต่อยอดหลังแขวนสตั๊ด ขอโทษของเขาจะหมดก็โน่นเลย อายุ สามสิบสี่ แล้ว จะเล่นไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะต้องแขวนสตั๊ดเลย แถมสปอนเซอร์หรือสัญญาสโมสรก็ต้องโดนยกเลิกอีก รายได้หายหมด ป็อกบาก็บอกว่า เฮ้ย ผมไม่ยอม ผมจะสู้เพื่ออนาคตของผม เขาบอกว่าจะยื่นเรื่องต่อศาลกีฬาโลก เพื่ออุทธรณ์และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าเขาคงไม่บ้าพอที่จะใช้สารต้องห้ามเพื่อทำลายอนาคตตัวเอง ทำลายผู้สนับสนุนหรือชื่อเสียงของสโมสรเขาได้หรอก และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาเล่นฟุตบอลได้ อย่างน้อยๆ ก็ขอให้โทษเนี่ยลดลงเหลือ สอง ปีก็ยังดี เอ้า ก็มารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยป็อกบาจะรอดพ้นคดีหรือเปล่า ใครที่สนับสนุน หรือใครที่รอซ้ำยกมือขึ้นมาคอมเมนต์กันหน่อย อยากดูบอลแบบสดจัดๆชัดๆทั้งใจ ไม่ต้องเสียรายเดือนที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ตามไลน์แอดที่เห็นในโลโก้ ก่อนบอลเตะ เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้